การเพาะเลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเลรายแรกในจังหวัดตรัง เกษตรกรเจ้าของสวน ณ ณิน อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังนะคะ ประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเลเจ้าแรกในจังหวัดตรัง โดยสาหร่ายชนิดนี้ให้โปรตีนสูงกว่าไข่ไก่ในปริมาณที่เท่ากัน และยังมีสาหร่ายพวงองุ่นที่เก็บจากทะเลหน้าบ้าน เสิร์ฟให้ลูกค้านั่งกินท่ามกลางบรรยากาศริมทะเล ที่มีฝูงนกเหยี่ยวให้ชม อาหารหลักสิบแต่วิวหลักล้านนะคะ หากโชคดีนะคะ มีเรือหากุ้งเคยเข้ามา ลูกค้าก็จะได้ทานยำกุ้งเคยสดๆอีกด้วย ที่ร้านบ้านสวน ณ ณิน หมู่ที่ แปด ตำบลท่าข้าม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังนะคะ นายจิรวุฒิ วงศ์เทพวณิช เจ้าของร้านนะคะ เป็นผู้เพาะเลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเลสำเร็จโดยครั้งแรกนะคะ ได้สั่งซื้อมาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงประมงชายฝั่ง จังหวัดเพชรบุรีนะคะ จำนวน ห้า กิโลกรัม ประกอบกับมีประสบการณ์เคยเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นอยู่นานหลายปีนะคะ จึงนำมาปรับใช้เพียง สามถึงสี่ สัปดาห์ ก็ได้สาหร่ายผักกาดทะเลเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งเท่าตัว ไม่ต้องสั่งซื้ออีกต่อไป นับเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะคะ ที่ทำเงินและกำลังมาแรง เลี้ยงง่าย ขายได้ราคาดี ตกกิโลกรัมละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคะ นำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนู เช่น ต้มจืด ชุบแป้งทอด ทำส้มตำ ยำ ลาบ และอบแห้งใส่รสหม่าล่า หรือรสปาปริก้านะคะ ทำสาหร่ายอบกรอบ หรืออื่นๆนะคะ โดยขายควบคู่ไปกับสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ ที่เพาะเลี้ยงไว้ ได้ขนาดสมบูรณ์ขึ้นและสะอาด น่ารับประทานสำหรับสาหร่ายผักกาดทะเลนะคะ มีรูปร่างคล้ายผักกาดขาว จึงเรียกว่าสาหร่ายผักกาดทะเล มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง มีคลอโรฟิลล์สูง ไขมันต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก มีกรดอะมิโน ไอโอดีน วิตามิน เกลือแร่ เส้นใยอาหารและแร่ธาตุต่างๆหลายชนิดนะคะ ที่สำคัญคือมีโปรตีนสูง จึงเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้านะคะ ในกลุ่มคนรักสุขภาพ ที่มักจะสั่งกินคู่กับสาหร่ายพวงองุ่น โดยขายในราคาจานละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะคะ ซึ่งร้านอยู่ติดทะเลที่มีฝูงนกเหยี่ยวบินให้ชมไปมากว่า สามสิบถึงเจ็ดสิบ ตัว ส่วนใครสนใจนะคะ อยากทดลองเลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเลนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ทางเพจ บ้านสวน ณ ณิน อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า สี่ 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 สาม สอง นะคะ
ในจังหวัดตรังยังยังไม่น่าจะมีนะครับน่าจะมีที่เราที่เดียวนะครับผมก็อยู่ที่ส่งเสริมเลี้ยงอยู่เนี่ยก็อยู่ที่เพชรบุรีนะครับศูนย์วิจัยประมงชายฝั่งเพชรบุรีกับที่ศูนย์วิจัยประมงชายฝั่งสตูล นะครับอยู่ที่สองแห่ง
ก็คือเราก็สั่งมา
ครับผมตอนนี้เราเราเอามาเลี้ยงนะครับผมเพราะว่าทางเพชรบุรีก็มีการให้ความรู้ด้านของการเลี้ยงตัวสาหร่ายเพิ่มเติมอยู่
ผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ขายได้เรื่อยๆก็ลูกค้ามาทานเนี่ยก็จะเริ่มทานคู่กันนะครับก็คือจะเอาสาหร่ายพวงองุ่นแล้วก็ตัวสาหร่ายผักกาดทะเลเอามาทดลองทานดูครับ
สรรพคุณเขาเหมือนกับสาหร่ายทั่วไปไหมคะ
สรรพคุณเหมือนกับสาหร่ายทั่วไปแต่ว่าจะดีกว่าตรงที่ว่ามีเปอร์เซ็นต์ของโปรตีนสูงกว่านะครับโปรตีนเนี่ยจะสูงกว่าตัวสาหร่ายพวงองุ่นนะครับถ้าเปรียบเทียบก็คือว่าสูงกว่าไข่ไก่ด้วยด้วยปริมาณเท่ากันน้ำหนักนะครับมวลมวลเท่ากันเนี่ยโปรตีนก็จะสูงกว่าไข่ไก่ ครับครับตัวสาหร่ายผักกาดทะเลเนี่ยตอนนี้ที่ร้านก็จะมีเป็นเมนูทอดกรอบนะครับสาหร่ายทอดนะครับแล้วก็ตำสาหร่ายนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแกงจืดสาหร่ายผักกาดหอมครับ
ราคาขายคะ
ราคาขายอยู่ที่ถ้าเป็นสาหร่ายตัวผักกาดทะเลทอดกรอบนะครับอยู่ที่หกสิบบาทนะครับถ้าตำสาหร่าย ผักกาดทะเลก็อยู่ที่เจ็ดสิบนะครับถ้าเป็นแกงจืดก็อยู่ที่เจ็ดสิบบาทครับ
ช่วงนี้หากินได้ตลอดทั้งปีไหมคะ
ก็หากินได้ตลอดทั้งปีครับเพราะว่าเราเริ่มเลี้ยงแล้วนะครับคือเดิมเนี่ยเราเลี้ยงตัวสาหร่ายพวงองุ่นอยู่นะครับตอนนี้ก็เพิ่มชนิดขึ้นมาอีกหนึ่งชนิดเป็นตัวสาหร่ายผักกาดทะเลนะครับมีฝูงเหยี่ยวให้ชมโดยการที่ใช้การเรียกโดยการเรียกใช้นกหวีดเรียกมาให้ชมนะครับก็มาดูเหยี่ยวมาดูปรัชญาจากเหยี่ยวกันนะครับ
เขาเข้ามาทีหนึ่งครั้งละประมาณกี่ตัวคะ
มาที่นี่ก็คือว่าโดยโดยเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่สิบ ตัวนะครับแต่ว่าถ้าฟ้าดีๆแดดแดด แจ่มใสท้องฟ้าแจ่มใสนะครับก็อยู่ประมาณร้อยกว่าตัว